อ่ะมายังอยู่กับรอยัลพาลาดินอีกรอบหนึ่งนะ
เอ้ย ฮะเจนี่
ไม่กูเล่นรอยัลอีกแล้วไง
โอเค
กระทิงเข้า
ใบนี้แล้วกัน
แหวน
คนละรักมึงจริง
ปล่อย มันหัวเราะอย่างงี้กูใจคอไม่ดีเลยไอ้สัตว์รีบโลกกู
14มาทำไมเนี่ย
ลิเบโร่นี่มันตำแหน่ง ของนี่ป่าวะ
ไม่อยู่ร้าน
วอลเลย์บอล
ใช่ใช่ตำแหน่ง
มั้ง
ไม่อยู่
ของบอล
มันเป็นตำแหน่งที่เล่นอะไรวะ
ร้าน โอ้เกลียด
เหมือน รับอ่ะ
เฮ้ย เป็นไรกับ
เหมือนตัวรับอ่ะแต่ว่าห้ามตบอ่ะ
ไม่หยุด
อ่ะโชว์อันไมครับมีอันไมอยู่ถอดโซ่หนึ่ง
เท่าไหร่วะ
หาเกตเอ้ยไม่ใช่หาเบฟพลัง 7,000 ลงมา
5,000กา5,000
คิดไม่ออกเอาแมว
เฮ้ย สนุก
แมว
แมวมีปีกแมวบินได้
ฮาปี้
ไม่ใช่ฮาปี้มันคนด้วย
เฮ้ยเด็กมันไม่มียิงอะ
ไม่ แฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้
แฮปปี้
อ๋อแฮปปี้
แฟรี่เทล
ยิงน้อง 9,000 อ่ะ
แฮปปี้เทล
ยิงโต 9,000 ไป
เฮ้ยเด็กมีสแตนว่ะไป
เข้าเลย
ฮิเทค
ปล่อยเอ้ยคิดว่าไง
ฮิเทค
คิดว่าไง
ยัดโซเปิด10หาอันไม้2ใบ1ใบขึ้นมือ1ใบเข้าโซ
ใช่
โคตรเหี้ย เอาเข้าเข้า
ทุกคนบอกเฮี้ยหมดเลยกูพูดกับคนไหนบอกเฮี้ยทุกคนเลยตัวเนี้ย พาแวนออแวน
ออแวนนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เจอใบเดียวเอาขึ้นมือ
10ใบไม่เจอนี่มันก็เวอร์เกินไปนะ
ก็ผมใส่ทั้งเด็กมีอยู่4ใบ
อันนี้ถ้าใส่อันไม
ถ้าเกิด
ขาเก่า
ผมจับจริงๆจังๆอะมันจะเจอง่ายกว่านี้แต่นี่ผม ติดตลกไปหน่อยไง
ใบต่อไปแท้
สี
โอ้ย
เอ๊ะเดี๋ยว
ไม่ที่บันได
กลับเรา
เทคคนนี้ก่อน
มา
โซ สามใบ
ต้องเฮียแน่นอนแม่งนั่งหัวร้อยแบบนี้เนี่ย
โอ้โหปึ๊บ บัตรหนึ่งเก็บสองเข้าหนึ่งจั่ว
ในโซนที่มีพีจีป่ะวะ
ถ้าเทคใช้ได้เมื่อแวนเกต3อ่ะ
มี
ใช่ใช่ใช่
ย้อนกลับไปเดี๋ยวนี้
อันนี้ไปลูก
ดีนะแค่เก็บ
ว่าหน่อยนะ
ดอสุดเทพเทพที่สุดในเกมแล้วดอไปเนี้ย
ใช่
การ์ดแล้วโซชาร์จ เมื่อลงการ์ดโซชาร์จทันที
ขอดูแมวหน่อย
นะไม่มีอะไรเอาไว้ไตฟรี มือเบฟฆ่าทิ้งสไตฟรี
ตายไร้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้คนโฉดการ์ด
เท่ากันเฮ้ยแรงกว่า
บ้านเลี้ยงแมวก็ข้าม
ไม่ใช่เหรอ
ปล่อยก็ได้ มา เอามาดีกูจะได้ไม่ต้อง take dam dam เดียวกูก็เล่นได้กลัวที่ไหน
เออกาดมาเถอะ
ride เป็นอันไม้ถอด Brave
เอ้ยได้แค่นั้นอ่ะ
search Brave ลง
เออลงไป
search ง่ายมากเลยนะ
เอาแวนไปเลยละกัน
ง่ายจนทุเรศเลยไหมนะ เฮ้ยยิง 9,000 แล้วเจอริวโลกู
ต้องบอกว่าเฮียอีกแล้ว
พลัง
ทำอะไรได้
พลัง
เบรฟ เมื่อตีถ้า van ชื่ออันไมแล้วมือ brave search เกรด2ลงมาวาง
แรงกว่าเดิม
ที่ไม่ใช่ตัวเอง
คือประเด็นแม่งไม่ติดทีเบรกด้วย
จบเทิร์นครับทิ้งเข้าเริ่มยิงหนึ่งไงดำ ไปไหนก็ได้เชิญ
อยู่ๆมือก็เบฟ
อุ้ยมือเบฟ เสียบบวก 5,000
เชิญ
ตี 16,000 แวน วิ่งไปเลยไปเลย หาเบฟเกรด2
อืมจะหาย
จะทำให้ไม่มีมือแน่
เด็กมันเล่นอย่างไว
งั้นเลยเหรอ
ใช่ไวจัดเลยอะ
อย่างรีบอะแบบฮะ
กลัวไม่ได้เล่นกลัว
ขึ้นสอง
รีบร้อนรีบร้อนพี่ชายรีบร้อน
ไม่ได้เล่น
ขึ้นสองก็หนัก
18,000 แวน เฮ้ยมึงกาดนะ
จำ
ตีแวนเข้าไปอีกนัด 9,000
5
ตีแวนเข้าไป11แวน
เข้าเลย
ไป เฮ้ยเดี๋ยว เทคไม่ติดหนึ่งครั้งหนึ่งเทิร์นเสียดายปลายกูไม่มี เอาดีก็ได้ 5,000 5,000 โอ้เฮียโดนไปอีกแดม
จริงนะ
นะไปกี่กาดข้างนู้น อ๋อ
กลัวแวนตี
แล้วแต่
อ๋ออ๋อใช่ใช่ลืม
กลัวแวนตี อ่ะมึงโดนเลียกูตีต่อ 19,000 5 แดม
นี่อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อย
เทิร์นจั่ว
เรียบร้อย
ปึ๊บ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ นี่แหละเด็กในฝัน
เมื่อกี่ใบ
5ใบ
โซจั่ว
ไม่หลายใบแล้ว
ไป
มาดิวะ
เท่าไหร่
ได้เดี๋ยวจัดให้
ก็มาดิวะรับทุกแดมนี่ แดมหนึ่ง
ปึ๊บ
นะ
เมื่อสไตล์ครับ
ครับ
ไงต่อ
ยัสโซแวนบวกหมื่น
เช็ด เยี่ยหน้าสัน
สกิล บัตหนึ่ง ท็อปสี่ใบ หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้าโซที่เหลือลงดอก
นั่นเท่าไหร่ เข้ามา ไปนั่นเถอะ
ที่ใส่หมวกนี่ไม่ใช่อะไรไม่มีที่วางไม่ใช่ ต้องวางไว้บนหัวแทน
ดูมือสิ
โซสามใบ
เยอะดิ
ข้างบวกคนละสี่พัน อันนี้มันบอกว่าถ้าโซสามหรือมากกว่าจั่ว ได้จั่วหรือว่าเอาเป็นไอ้นี่ก็ได้ ไงแดม
จะเอาอะไรอ่ะ
เอาจั่ว
มันต้องหงายป่ะ
ไงฟรีหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนแล้วตอนนี้
หงาย แล้วไม่หงายสมบัติสวรรค์ตัวอื่นวะ
ไม่มี
ฮะเหรอ
ที่มันเต็มแล้วล่ะเอาจริงๆ
หงายตัวเองก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ได้ใส่ตัวเดียว
ไอ้เหี้ย
เนี่ยต้องกลับไปเปลี่ยน
โอ้ยบายบาย
9 3
ขออีกทีดิ
6ยัดหนึ่ง จั่ว
ไปทีนึงเว้ย
หนึ่งการได้นะ
ลบ3,000
ไปเลยนั่นแหละวางอยู่แถวนั้นน่ะ
คุ้มหรือไม่
ไม่คุ้ม
ใช่ แต่ก็ไม่เก็บไม่เปลี่ยนอะไร
มาดิวะ
ศูนย์ห้ามกัด
ก็ให้มันมา
คอแมน
คอแมน300ก็2 7 4 11 14 2 1
เฮ้ย
กัดได้กัดก่อนนะจีการ์ดไป
หมดเด็กแล้วมั้งเนี่ย
อีเกรน
เอาแล้วเสร็จ
26
เมื่อแวนตีครับถ้าแวนเป็นสมบัติสวรรค์จีเบรก2คนนี้ได้กว่าอีก3,000
39,000 ศูนย์ห้ามกัด
จีเบก2วันปล่อยไม่การด
เอ้ย
เออเออ
ไอตอนจั่วแล้วจั่วเอาไอตอนได้แล้วไม่ออก
เออ
เอาข้างนี่แหละ16
นี่มันโลกกูอีกแล้วอ่ะปล่อยก็ได้เดี๋ยวไปหาใหม่
เออว่าลืม เล่นเพลินเลยกู จะเล่นแมวไม่ได้เล่นสักที
จบยัง
จบแล้วก็ให้เขามา
จัว เอ้ยเดี๋ยวกูถือไว้ก่อนตาย
เขาปล่อย
มือกี่ใบครับ มือน้อยนะครับเอานี่ไป
ทำร้ายอ่ะพี่
เฮีย
น่าเกลียด
อ่ะ พี่ทำร้ายอ่ะ
แล้วให้กูหงายเซรอนด้วย <laughs> ดูจุดสด
เขากี่แดมแล้วอ่ะ
ๆนะ
ต้องความหน้า
มีความไว้ก่อน เปิดเทคครับเย้
โอ้โห นี่มันสมุนพระเจ้านะเว้ย
นี่ใช้จีเบรกเท่าไหร่
ทำไมอะสมุนพระเจ้าอยู่ในเด็กนี้ก็เป็นได้แค่ลูกน้องนั่นแหละ เดี๋ยวใช้เทคอันไม้กันถอดโซ่หา
เนี่ยเด็กมันน่าเกลียดมากอ่ะ
จุ่ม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  มือเยอะนะครับเอาบิ๊กซอสไป บอก 5,000 ตามจำนวนมือที่ต่างกัน
โอ้โห เฮ้ย
ไม่กล้าฟังไงโร่มาเล่นเลยอ่ะ
มือกี่ใบ ต่างกัน2ใบบวกไป10,000เลยนะ
คางไงโร่
เบฟ
ครับบวกไป 20,000
คางไงโร่เผาไม่ไหวอ่ะ
G เบรก1 G เบรก2 G เบรก3โอ้ใช้เทคล่างไม่ได้ช่างแม่งไม่ใช้ละ อ๋อ ไอเด็กมีสแตนวิ่งไปก่อน
เท่าไหร่
11 15 15โอเคนั่นแหละ16 17มีนี่ด้วยมีเฟเล็กด้วย17
อยู่ดีก็ขอ10,000
จะเล่นมาแล้วเบิดกูก็ลืม
บิ๊กซอสตี
จะกาต้อง2ใบใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยอะไรวะ
มือ บวกหมื่น 17,000 17,000บวก8
รวมมาเลยรวมให้หน่อย
17,000บวก8เป็น25 26 27 27
โอ้โห25,000เลย
เออมาแล้ว
แล้วถ้าสมมติถ้าเป็นจีการ์ดนี้
ต้องการเกรด 3นี่แหละ
ทำยังไงอ่ะก็ต้องปาเพิ่มอย่างเงี้ย
ก็ต้องปาเพิ่ม
มาเพิ่ม
intercept มาเพิ่มก็ได้เนี่ยถือว่ามี2ใบละ
ใช่
นายจิกัน
เออ
จวน
คนนี้
โอ้
เก็บ3ใบนี้
ทิ้งหนึ่งตัวสองโอ้
เข้าโซ
เจ๋งว่ะ
ออก
การ์ดกินเหลืออ๋อ
อยู่แล้วเนาะ ไม่ทันได้คิดเลขตะกี้
เลสทิ้งจั่ว
วิ่ง พีจีหยุดได้
เจ๋งมันเจ๋งดีว่ะ
แต่ต้อง2ใบ
เกิด
ไม่พีจีใบเดียวก็หยุดได้
อ๋อเหรออ๋อใช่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 
พอแก้เทคแล้ว
ไป
เด็กมีสแตนยังมีสแตนโขไว้ก่อนโขไว้ก่อน
ทิ้งคนนี้
ข้างนี้
โอกาส
เฮ้ย เฮ้ยไม่ออกไม่ออกไม่ออกเลย อ่าน
มือ5ใบเนาะ
มือ5ใบ
เทิร์นจั่ว
ไอ้เหี้ยแม่งกลับมา5-6ใบอีกแล้วอะ ทุเรศ โอ้แค่2แดม
เฮ้ย
ขี้โกงไอ้เหี้ยเด็กแม่งโกงเหี้ย
5 6 7 8 9 10
เฮ้ยกูจะโดนมิเนว่าตายแล้วเนี่ย
ยิงน้องเกรดสองไป
ไอ้มือเหลือ2ใบยังมีทางรอดอยู่วะ ไปเปล่า คิดเยอะเว้ยคิดเยอะเว้ย
ไอ้ฟ้าเหรอ
ขอนับก่อน
เยอะเว้ยคิดเยอะเว้ยคิดเยอะเว้ย
แล้วว่าไงนะ เออ11
อัลติเมทสไตล์ฮะ
2-1 ฝันทั้งหมดเลย
ต้องท่าไหนแหละ
ไม่ห้ามไม่ห้าม
เอาว่ะ
2-1
Yeah, it's all nothing นี่ว่ะ
เดี๋ยว
ดีป่าวะ
3-5
ครบ3แล้วว่ะไวจังเลย ไอ้เหี้ย Ultimate Strike มันเล่นกันไวขนาดนี้เลย
ถ้าปาติกาดก็อีกใบเดียวก็ได้
16 2-1
มินว่า
กู
ตายแน่
เล่น
นี่ก็ติดตลกไปหน่อย
เอาคนนี้แหละ confirm ได confirm เอา confirm ไดก่อนเนี่ย
10ใบ เดี๋ยวเพิ่มเป็น11
ผ่าน เทคมันมาสอง
เจเกอร์บาร์จั่วเลือกยิงหนึ่ง ขอ5,000อันนี้ขอหมื่น
ส่วนไม่ต้องแสดง
ไม่ลงเนาะ
ไม่ต้องโชว์นะ
ขอหมื่น ก็จบเทิร์นที่เลือกยิงหนึ่งไปไหนก็ได้
แล้วก็สองใบคอ
มี stand แน่นอนนะกู
ครับ
อย่างน้อยกูก็เห็นมังกรอยู่ใน deck มึง <laughs> มึงต้องแปะ stand มาใบหนึ่งแน่นอนนะอีกใบหนึ่งไม่รู้อ่ะไม่คีก็หิวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อ่าเรียกว่า
อีดอก็เฮีย
เอาอีกแล้วนะ
เส้นพอใช้เส้นอาเสร็จมันก็ยังเก่งอยู่นะ
เอาอีกแล้วนะ
หลังๆมันไม่ต้องเก่ง
โดนยิงอีกแล้ว
อันไม้ก็เช่นกัน
โอ้ยมาคนผมเห็นตั้งแต่แรก
คอมโบในตำนาน
แค่เราแค่เพิ่มแค่
น้องไม่ได้ตีกาไปใช่ไหม
จิตใจแป๊บเดียว
สองใบคอ
ไม่เนาะมันไม่บวกพลังใช่ไหมอย่างนะ ที่ถาม
เตะสอง
ยิงใช่ไหม
ปึ๊บ
เฮ้ยมันจะไม่มีไดจนกว่าแวนจะตีเว้ยอย่าไปกลัวมัน
ชั่ว 3,000
โอเคตัวไหนบวก3,000
ไอ้อันนี้2,000
ตัวนี้2,000อ่ะเป็น16ใช่ไหม
ริจู5แวนรูอาร์เคซี4
อ่า
7,000
เป็น7โอเค
26
skill คนนี้ เมื่อลงมานะ
จีกะ
ใช้ช้าไปนิดนึง
แวน
สามใบ
10ใบพอดี
สองใบสองใบ เข้า van 3,000มัน3,000
กาบ้านหนึ่ง36,000มาหนึ่งนะเล่นกี่ได้แล้วสองได้ละ
อ๋อเหรอ
ถามจริง
ที่แม่เข้า
เยสโหดสัตว์
เย้โคตรโหดเพิ่งรู้เหมือนกัน
พลังเดคูซ่า
ได้
16
16ก็เอาหมื่นหมื่นไป
6 2 2
14
โอ้ยแรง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 
9,000
ปล่อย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 
เสพ เสพ
บาส
ตัวใช่ไหม
โอ้ยแรงแรงแรงเสพ
แวนตี
19 5,000 24มาตีบาส
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอด
ตาย เท
เขาไม่รอดผมก็แพ้
20,000 กาดหมื่น
ไม่น่ารอด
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 อันนี้ตกอีกวะ
เฮ้ยกาดได้กาดไปก่อนจีการ์ด
ที่ได้บวก5,000เป็น16บวกหมื่น26
มันตีออกเท่าไหร่นะ
พีจี
สาม
อันไหนแรงกว่าอันนี้
พีจี
สองหกปะ
แรงกว่าปะ
36
ไม่อันนี้แค่
พีจีพีจีพีจี
อ่า
ดูรัส
ที่จะกาด เท่าไหร่
อ่ะบายด้วย
ที่ยืน 16ตอนนี้
เอาให้เต็มที่ก่อนตาย บายพีจีเจริญเลย
เท่าไหร่
ยัดโซพีจียัดโซ
ขอ5,000โอเค
กูรู้อยู่แล้วมึงเลี้ยงไว้อะ
โอเค
มันก็มามุกนี้ทุกคนแล้วเหรอ
ผ่านนะ
ต้องตัดพลังแวนทิ้งไปแล้วนะไม่มีแล้ว อ้าว5,000
แล้วก็
แล้วลองโอเคจะได้
คีออ
คิดกับ ขอลองดู
นี่แหละผม
ลองเสร็จ
ตัวแม่งโคตรพลิกเกมเลย
นานี้
รู้กับตัวนี้แหละ
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตายละเละ
คีออ
เพื่อ
ตัวบวก15,000
เอาน้องกัตทีดีไหมนะ
เอามือกูเหลือแค่
กัตทีดีกว่า
ทุกตัวมี3คลิ
แล้วก็นะน้องคนนี้กลับด้วย
97 16
16
16บวก 3
16บวก 15,000
บวก 30,000ทุกตัวได้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มันมีตัวเล่นเยอะ
46 3ขี
โอ้
ไม่ออกสักใบด้วย
อันนี้46บวก6 52,000
เรารู้ว่าตัวมันดีนะ
ตาย
ติดเล่นไงติดเล่นไง
ติดเล่นติดเล่นติดเล่น
ได้ใช้เลยแล้วกัน น้องน่าจะเห็นแล้วแหละที่เลยไม่เป็นพิเศษ
นั่นแหละ เลยหาที่ให้มันอ่ะเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
สรุปเราจัดมิเนอร์ว่ามาทำไมวะ
ใส่แทนเจน8ไงเจน8ไม่ได้ใช้หรอ
เออ
ใช่
15 นาที เฮ้ยเอาอีกรอบไหม
ได้
เอามาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งใครเริ่มก่อน รอยันครับ
ตัวนี้ทำไมต้อง
ไลฟ์เป็นเฟลกและผ่าน
ไลฟ์เป็นสักตัวแล้วก็ตี
ปล่อย คี จัว
กายเดี๋ยวตกนะครับ
การ์ดเป็นกา
การจะตก
ไลฟ์เป็นเรวโล
ยูโรไป
ลงคานิอุสครับ โชว์อันไมบัตหนึ่งหา เว็บ7,000
คนไหนนะคน
เด็กมันไม่ต้องเก็บเด็กมันเล่นเลย
ป้าอย่าลืมตัวเริ่มเขานะตัวเริ่มเขามีเทค เขามักไม่ค่อยบอกใคร
จำได้ว่าตีฮิตแล้วเสิร์ช
จะทำไงกับเด็กนี้ดีวะ
ตีคิดหาอันไมอ่ะ
แล้วพอเราเพิ่งรู้ต้องหาไอ้เหี้ยด้วย
โอเคพอได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว อย่างนี้ดิแซงกาสไตล์
แกทุกอย่าง
ไป7,000
สักพลิกหนึ่งพลังแวนจวด
สัตว์เอ้ยตี15
ปล่อยเลย
หมื่นนิด
เฮ้ย ไม่ออกเว้ย เสียบ1 2 3 4 5 6 7
ต่อไปเขาก็จะเล่นหมาต่อ
เฮ้ยพี่เริ่มก่อนพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
8 9 10ไม่เจอ
เปิด12ลงเล่น
ก็ทั้งเด็กกูมีอยู่4ใบ จะเจอได้ไง
เนี่ยคุณค่าที่เราต้องการ
ติดตลกมากไปไง
สกิลยัด
เดี๋ยวจะมีคนถามทำไมพี่หงายแซดอาร์นะครับ
ก็ติดตลกไง
มีเพลงอะไรชื่อติดตลกปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คอเก็บให้ เออจั่ว
ก็
อ่ะแล้วก็คนนี้ลงมาเก็บสมบัติ
ใจเย็น
เข้าสอง
เก็บสมบัติ
โอ้โห
โอ้ย
รักจริงๆค่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตีข้าง แหวน
เราข้างกู
อะไรกักเกตเหรอเข้ามา
เออดิ
รู้เลย
พักดิ
เอาอันนี้มันเทคเมื่อลงปะ
แค่เมื่อลง
งั้นเอาแมวเอาแมว
หมดประโยชน์ละตีแมวเอาปล่อย
เออมันล็อกกูได้ไปเดี๋ยวก่อนเลยก็ยังดี
ตี
แพ้
ขอบคุณ
อ่ะตีแวนนี่แหละ11
ขอบคุณที่ให้ damage
เอาเว้ยปล่อย
แบบเดียวก็เล่นได้
ไข่
ไม่ใช่เลยเรื่องรับประโยชน์แล้วตัวเนี้ย
เออแต่รีไทายอยู่
พลังข้าง
ให้แวนก็
5 ใบเหรอมาหนึ่งนะต้องทำให้ได้10ให้ได้6
งั้นแวนไป
7
ก็เธอละจั่ว ไลท์เป็นอันไมเทคอันไมครับเมื่อไลท์ โซบาติดเบฟ
ไปสี่วันตัวเนี้ย
เสิร์ชหาเบฟลงมา
ใส่สี่
เสิร์ชหมาหมาเสิร์ชอันมา
มันต้องใส่สี่อยู่แล้ว
ตะเกียบ
ฮะหมาเสิร์ชอันไม
ต่อไม่เป็นไรไม่เป็น
โอ้ยจะถึงเข้าแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9
เทคกัน เดี๋ยวนะ เราจะปูมือได้
9
ไม่ได้ อ่ะลงครับชวนไม้ปัน หาเบบ7,000
บอลหรอ
เออ
มันเขียนไว้เลยต้องหา7,000
ใช่ search หาอะไรก็ได้เอาโกงไปอ่ะพี่จริงๆ
ยืมแอปเปิลหน่อยได้ไหมหรือจะยิงแมว
2 3 5 0
ถึงบอกใส่ไว้แบบมันจิ๊จ๊ะหน่อยแบบ
ยิงเลยเหรอ
Come on
มันมี retire ได้นะ
ให้มันมีแหละ
พี power stand power
ใช้แมวใช้เฟลิกดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น
เออใช้แมวแหละเผื่อไตฟรี
29,000 ห้ามศูนย์
ตีแวน14
จัวอันล็อกแล้วก็ตาย
แม่งเลย
โอ้ย กูด
ยังไงไม่กาดแดมไรนะ
ไม่เอามือมาล็อกอีก
ก็ไหลไม่เกิน3
เอ้ย
ยังไงก็ไม่ตายพลังแวน
ฐาน
ไอ้สายขี้โมชิบหายตีแวนอยู่ดี
อะไรนะ คิวที่ปล่อย
ปล่อย
โอ้เอามือทำไมเรามาล็อก
ออแวน
ไม่ได้เจงกัดเลยใช่ไหม ไม่เนี่ยไม่เนี่ย
ไม่เจออย่างนี้โดนไปอีกดอก16
ฐานล็อก
นะครับ
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเข้าไปเจ้าแฮมทาโร
เออลืมไป่
ของอะไรที่สุดก็คือ
ได้นี่หว่า
มันมาจากไหนวะ
อ่ะมาจากม็อบ
เตรียมอุดม
อ๋อฐานหลักใช่ไหม
ม็อบเตรียมอุดม
มาบาส
เดี๋ยวโซ่
ปึ๊บ
ไอ้เหี้ย
เอามือลงมาล็อกเอามือ
นั่นแหละกูลืม
แม่งก็เข้าใจคิด
อย่าชอบผมชอบผมดูแล้วผมชอบ
ฮ่าฮ่าโคตร
ยัด
จะมาร้องแฮมทาโร่ทำไม
ได้รับเทค
ดูไปโอ้
26
แล้วพี่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นแฮมทาโร่
ไปจาก
อยากรู้ว่าเขาร้องอะไรไปหาดูเองนะครับผมจะไม่ร้องตรงนี้แล้ว
No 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 no
มันเสี่ยงเกินไปครับ
พิพลัง
ยังมีหมาแมวต้องคอยดูแลอยู่
พิพลัง
นี่แกว่าการร้องเพลงแฮมทาโร่ที่ผิดกฎหมายแล้ว
พลังแรง
ไม่เป็นไร
เกี่ยวหรอกมันขึ้นอยู่
มันก็พอชู3 นิ้วอ่ะพี่เห็นแล้วมันแสลงใจ
19 เฮ้ย 14 ล็อกไม่ได้หัว 5,000 19 หัว5,000
แสลงใจทำไมเด็กๆไม่รัก
4 บาสเอามือลงมาล็อกไม่ทำมือ
เพราะชู 3 นิ้วทีแรกมันก็อยู่แค่ในหนังแหละ
24
ใครมันเป็นคนเริ่มไม่รู้จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ใช้ดีกว่า
มีอยู่คนหนึ่งอ่ะเป็นคนไปเริ่มแล้วพอเขาเริ่มปุ๊บทำตามกันหมดเลย
ทำไร
ยาโซ
แม่งก็เลยไม่อยู่แค่ในหนังแล้วอ่ะ
มีมั้ง
น้ำมือก่อนน้ำมือก่อน
มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
5 6
แต่คือหลังจากนั้นมันก็ไม่อยู่แค่ในหนังแล้วไง
สกิล
บอกไลดอท
โซบัสสี่
ถ้าคุณผู้ชมไม่เก็ตว่าเราพูดเรื่องอะไรก็ดีแล้ว
พีจีขึ้นมือมา
อย่ารู้เลยครับ
แต่ถ้าเก็ตก็เงียบๆไว้อย่าพูดมาก
นี่ต้องแบนหนังเรื่องนั้นด้วยเหรอวะ
ถ้ามันแสลงใจเขาเขาก็แบนทุกอย่าง
คนที่
3,000 แวน
ช่อง 7 ห้ามเอามาฉาย
3,000 แล้วก็ เอาบอร์ดบวก4,000
โอเค
แล้วก็สกิลจวด
ไม่ได้เลยช่อง7มัน
4,000 เทคแวนใช่ไหม
บอกว่า
ใช่ใช่อันนี้คอไปเลย
ติดไว้บกมือ
ดีไหมวะ
ช่องหลักสี่
โถพี่มีทั้งหมด
คอดีไหมเจ้าแฮมทาโร่
5 ใบ
16 ใบโถพี่มี16 ใบ เจ๊เทค
จีกาไม่ไหวเราย่าไม่กดตีจริงเลย
โอเคสีดำ
มันคือ PG เลยใช่ไหม
มันคือ PG จากช่องจีโซน
เทคขึ้นไปห้ามกัน
จากมือโอเค
ใช้ได้เมื่อมือเหลือ3 เท่านั้น
9
มีแผนเลย
มือกี่ใบ
โอเคผม battle แล้วนะ
แปดใบ
ก็76 16บวก6เป็น22 22บวก8เป็น31
ของข้างโคตรแรง
อุ้ยข้าได้ตีออกแรงสักที
เท่าไหร่
แล้วมันใช้การ์ดแวนอย่างเดียวการ์ดข้างไม่ได้
3141
เดี๋ยวไม่บันไดก่อนนะ
คือถ้าเขาข้างตีอย่างเงี้ยควางไอพีจีจีการ์ดไม่ได้
3
สงสัยกูต้อง
3 6 5 6 5 9
มีความรู้สึกว่ากูต้องเล่นผิดตรงไหนสักจุดแน่ๆเลยอะ
ฟักอยู่
อ่ะเลนนี้ปล่อยไปก่อน
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่
แล้วเทคกันนะ อันนี้
26
เทคแรกลง
3 2 6
26
32
จั่ว
36
ไม่ตัวนี้ไม่เกี่ยว3 2 3 2ไม่ใช่
ลง
อันนี้มันบวกให้เรีย
โอ
วัวกาไม่ไหวอยู่ดีอะปล่อย
ลงโตบวก 5,000
ขอ คีแวนพลังข้าง
41
เอ้ย
อันนี้เป็น
คีแวนพลังข้างอีกใบหนึ่งคีแวนพลังข้าง
หยุดหยุดหยุดอย่างงี้
เท่าไหร่
6 1 5 6
สอง
ได้เดียว
56ได้เดียว
ออกเฮลไม่มา ตอนนี้โดนยำเละเลย
ออแวน
กาดไม่ได้มือไม่พอมันพอแค่เลนเดียว
ออแวน ออ
อันล็อก
เวลาเล่นอยากจะ
3 3 2 1 2 1 0กาดไม่พอมันอยู่ในข้างเดียวอะไม่ไหวหรอก
เริ่มยิงหนึ่ง
มาสลา
เสกมาแรงไปหน่อย
ยิงไหนอ่ะ
ยังไม่ทันตายเลยตายแล้ว
ไม่เรา
เอาคืนปกติโดนรอยัลเล่นเรา
เดี๋ยวค่อยไปโมเด็กมาใหม่อันนี้แบบจัดติดตลกไปหน่อย โอเคครับก็จบจะเป็นเท่านี้นะครับ
แต่
จัดติดตลกแต่พวกเราติดคอ
มือกี่ใบ
ตาย
ตามึง
ที่ไม่รู้
พบกันใหม่ครั้งหน้าครับถ้าเรายังไม่โดนเดินเข้าคุกเกินซะก่อนสวัสดีครับ
ไม่เกี่ยว